เออ สวัสดี สวัสดีค่ะ
อ๋อ
สวัสดีเจ้า
นาง นักลำ
จ้างฟ้อนหนึ่ง
จ้างฟ้อน
นี่
วันนั้นน่ะ
เห็นไหมว่าทำไมหลังมัดช้างเราถึงสะอาด เพราะว่าพี่ควานจะทำความสะอาดตลอดเลยนะคะ
อืม
ช้างกินเสร็จปุ๊บเก็บทันที เศษอาหารช้างอึช้างฉี่ก็เก็บ อะไรจ้าไปไหนจ้าจ้างไปไหนจ้า
ฮะ
ฟ้อนผีปู่ย่าบ้าน
เออผีปุย่าแหละ เออมาเลย ฉันจะฟ้อนแง้นเลย
โอ้ยอีหนุ่ม
โหดแต่โหดว่า
ปักคุงอยู่ไหนแม่ลำเพยมาแล้วปักคุงอยู่ไหน
ยกแขน มันจะหานะอีโหน่งนะ เออสีโหน่งก็รอด รอดนี่เออ
สีโหน่งเป็นรุ่นลอดมอกนะคะ ไม่ต้องก้มตัวเยอะ
เออ
เออ
เดินตั้งหน้าเพ่ไอเออเก่ง
เออ เออ มาพี่มาลูกมา เห็นไหมแม่สะอาดเกลี้ยงเกลาหญ้าไม่เหลือแม้แต่เส้นเดียวนะคะ ไม่ใช่แต่หญ้าไม่เหลือค่ะ ดิน เออ สวัสดี สวัสดีครับแหมสุดหล่อ
แห้งไปสักเช้าจะนี่
เออ รอจางสูงมาก
สูงมากจริง พี่หน่องหล่อมากแม่ดูงาเขาดิ เลิศ ลืมทวงฟ้อนแงน วันนี้ต้องได้เห็นแล้วล่ะ แม่ช่วงนี้หลังไม่ค่อยดีนะคะ
น่ารอจัง
ลำโพงสั่นเออตะกี้นะแม่เสียงดังมาก
แม่เปิด home theater กันหรือเปล่า
ชอบเสียงพายนิ้งหน่องแม่เก็บไว้แล้วก็ทำเป็นเสียงริงโทนเวลาใครโทรมานะคะ หรือว่าทำเป็นนาฬิกาปลุกก็ได้รับรองว่าตื่นแน่นอนนะคะ
นี่หน่องก็บอกว่าฉันก็หันหน้ามาทางนี้เธอก็มากวดทางนี้
อืม
ฉันหันหน้าไปทางนู้นเธอก็ไปกวดทางนู้น ไม่ค่ะ <laughs> ไม่ค่ะ
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน เออเหนื่อยไหมสีโหน่ง <laughs> ฉันส่งกำลังใจให้เธอนะ เธอเอาปลาหมึกสีเหลืองไปไหนแล้วเมื่อวานฉันเห็นสองตัวอยู่
เฮียลง
เออเก็บขึ้นวางบนเสาซิเอาไว้รับแขก เออ <laughs> เออ โอเคกะโอเคกะว่ะเออเขาหู้เรียงกันนะโอเคกะโอเคกะนะ
เออ จงเอา <laughs> จงเอา โยนโยน
เออ เออ เออ
ยิ้มไหมเลย
ฉันขำมากเลยสีโหน่งเชียร์แขกด้วยภาษาเมียง
เออ
เออ
เออ <laughs> ปีแล้วนะ
เออ เออ
เออ
ฉันก็ลุ้นไปด้วยนะคะทุกคน ฉันขำสีโหน่งพูดภาษาเมียงใส่แขกฝรั่งมากเลิศ โจเลยกะโจเลยกะวะ ฝรั่งงงโจเลยกะคือยัง
เออ
พี่โหน่งตลกมากนะทุกคนนี่เรื่องจริงนะคะ ฮือก่อ เออ ฮือก่อ
จะมาอู้ภาษาอังกฤษเหรอ
ฮือก่อ อู้ภาษาอังกฤษกะสีนอง
ชื่อเหมือนเขา
รู้ไหมทุกคนตอนเวลาไปถ่ายไปกองถ่ายล่าสุดอะ ของกองรัสเซียใช่ไหมเขาก็พูดภาษาอังกฤษนี่แหละ แล้วมันจะมีฐานหนึ่งที่เขาจะให้ฝรั่งอะมามัดหญ้าแข่งกัน ซึ่งพี่โหน่งอะต้องไปเป็นคนสอนมัดหญ้า แล้วพี่โหน่งว่า มันจะอู้ภาษาอังกฤษนะ อู้เมียงเนี่ย เออ ทำให้เขาดู แล้วระหว่างทำอะคือเป็นคนอื่นอะเขาจะไม่พูด อย่างควานสิงหาคือเขาก็ไม่พูด คือเขาชี้แล้วแบบอ่ะเหมือนใช้ภาษามืออะมึงดูกูนะอย่างเงี้ยแล้วก็ทำตาม แต่โหน่งอู้เมืองตลอดกับฝรั่ง บัดใจอันนี้บัดได้อะบัดใจ ฝรั่งฮะ นักไปแอนักไปแอ เออเอาใส่หญ้าเยอะไปนะคะ
แต่หน้าพี่สีโนโหดมากนะเขาบอก
เธอเมื่อก่อนน่ะพี่โหน่งสองคนเป็นควานที่ปันไม่กล้าคุยนะก็คือพี่แจ็คที่เป็นควานพเมตอนเนี้ยแล้วก็พี่โหน่งนี่แหละเพราะเขาเป็นคนหน้าโหดมากแล้วปกติเขาจะทำหน้านิ่งทุกคนเขาไม่ยิ้มนะปอปออ่ะแรกๆมาเขาเข้ามาทำงานไม่กล้าคุยด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าหน้าเขาไม่รับเราอ่ะเราก็เลยกลัวหน่อยแต่พอคุยด้วยทุกคนอ้าว
อ๋อ
เป็นแนวเดียวกันนะสู ก็คือบ้าเต็มนะสู <laughs> เออเป็นแนวเดียวกันนะสู
คมแสนคมแสนชอบเล่นกับหลัก
แอดปอปอเล่าไปขำไปด้วยตลกจริงนะแม่แม่ต้องเห็นแล้วคือนางเป็นคนพูดภาษาเมืองกับฝรั่งได้แบบไม่เคอะเขินนะ
ถ้าหันคนมันก็มาเล่น
เหมือนฝรั่งฟังรู้เรื่อง คมแสนและหลักของเขา นางมีภาพตลกอุ้ยดูจุจู้น้อยน่ารักมาก หวัดดีล่อ
หัวหลักเลี่ยมมับเลยอะ
เออเพราะว่านางถูนางเหยียบสารพัดสารเพที่จะเล่นกับหลักนะคะ นิ้งหน่องจำได้เพราะว่างายาวใช่ไหมคะเนี่ยก็จะเป็นช้างงาเนี่ยก็จะจำง่ายหน่อยเพราะว่ารูปแบบลักษณะงาจ๋า เออเธอมาซ่าไปทำไมหอ <laughs> พี่หน่งบอกว่าบอกฝรั่งแน่ว่าเธอมาซ่าไปมีเมียเห็นแล้ว <laughs> เธอตลกมากสิโหน่ง ภาชียังไม่คืนดีกับวนาลีเหรอคะ แอดปอปอครับแก๊งสี่มัดร้อยมาไหมวันนี้ใบบุญมาแสนชัยมาคมแสนมา แสนล้านมามาครบค่ะวันนี้มาครบนะคะวันนี้มาครบ คมแสนหล่อครับนี่โยกทั้งวันแม่ทำไมปอปอไลฟ์ทีไรช้างปล่อยไฮดรอลิกทุกครั้งเลยเพราะว่าความสวยแม่นะคะความสวยความหยั่ง <laughs> หรือว่าจริงๆแล้วคนอื่นเขาไม่โฟกัสไฮดรอลิกแต่เราโฟกัสไฮดรอลิกก็ไม่รู้นะคะ ไปค่ะเราไปดูกันวันนี้สมศรีมาแล้วกลับมาประจำการเมื่อวานนี้นะคะ นึกว่าพี่แบนโยนข้าวโพดให้เราอ๋อโยนให้ช้างโอเคนะคะ นี่ไงแสนล้านทุกคนหนึ่งในแก๊งสี่มัดร้อยเมื่อเช้าเราเห็นพี่บีบีขี่รถมอเตอร์ไซค์สวนกับเราไปไม่รู้ไปตังใดนะคะ แสนล้านสวัสดีครับยัง สวัสดีครับยังลูก สวัสดีครับก่อนเร็ว ไม่มีอะไรจะอุ๊ยเธอทำไมในย่ามเขาปกติเขามีแต่อาหารช้างนี่มีมงกุฎอะเธอ ทำไมในย่ามอาหาร <laughs> ถึงมีมงกุฎ ฉันงงมาก นี่ย่ามของใคร เธอ มงกุฎเธอ ฉันงงมาก มาจากไหน อันนี้เป็นมงอันนี้หรือเปล่า อะไรนะน้องไอดินหรือเปล่า นี่
ใส่ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กนะใส่โบใช่ไหม
น้ำเมยหรือเปล่า
เออน้ำเมยน้ำเมย
<coughs> น้ำเมย
เออทำไมทำทางอย่างนั้นหรอ โบคนละสีด้วยนะ
stereotype แบบร่าเริง เมื่อกี้แบบธงชัยจะเป็นแบบสุขุม
อืม
เอ้านี่ไงพี่บีมาแล้วเมื่อกี้เขาขี่รถสวนกับเราไปข้างนอกเขาไปไหนมาพี่ควานจะไปไหนมาไหนด้วยความเร็วนะคะเพราะว่าห่วงช้างนะเดี๋ยวไม่มีใครดูนะคะเวลานักท่องเที่ยวเข้ามา
โซ่สั้นไปไหมคะ
สำหรับช้างเล็กนะคะใส่ยาวไม่ได้เลยนะคะ1โซ่พันกันแม่ถ้าโซ่พันกันก็เป็นเรื่องใหญ่พี่ควานต้องมาคอยดูอีกแล้วก็อันตรายกับน้องช้างด้วยนะคะ2คือเขาสามารถเดินไปหาหลักอื่นๆซึ่งถ้าเป็นช้างตัวโตที่เขาไม่ชอบช้างเด็ก ตีกันอีกแม่ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่อยู่หลักซึ่งมีช้างอยู่กันจำนวนเยอะๆในพื้นที่ที่ไม่มากแบบนี้ค่ะเราจำเป็นจะต้องใช้โซ่หรือเชือกที่มัดในระยะที่สั้นลงนะคะแล้วถ้าเชือกไหนที่เป็นนักวิ่งหรือเชือกไหนที่มีแนวโน้มว่าอาจจะดุนิดนึงนะก็จะมีการใส่จะแคะขาคู่หน้าตอนนี้ที่เห็นก็จะมีโจโจ้นะคะใส่จะแคะก็คือโซ่ลักษณะที่เป็นวงกลมล่ามสองขาหน้าติดกันนะเพื่อเป็นการจำกัดพื้นที่ในการเคลื่อนไหวแล้วก็ทำให้เขาเคลื่อนไหวได้ช้าลงด้วยนะคะอย่างพี่โจ้ถ้าไม่ใส่โซ่ที่ผูกขาไว้เนี่ย ไม่ขนาดนะคะเหมือนริบบิ้นสามารถกระตุกทีเดียวขาดได้เลยนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้ว ต้องระมัดระวังนะคะในการเลี้ยงช้างสีดอช้างงาต่างๆ
จะไปเช็คใน inbox
ได้ค่ะใครที่จะส่งกระเช้าให้กำลังใจน้องช้างนะคะขอบพระคุณคุณฟิล์มด้วยนะคะแปะเลขบัญชีให้แล้วก็สามารถทักเข้ามาใน inbox แฟนเพจได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปเช็คแล้วก็จะเก็บใส่ตารางไว้แล้วก็นำไปกระจายเลี้ยงให้ตามโภชนาการที่คุณหมอกำหนดในแต่ละวันเนาะแน่
อ่า
สมศรีไปไหนเธอจะมีคนขี่สมศรีเหรอทำไมใส่เชือกปะอก
อ๋อ
ใครงับงวงอยู่นั่นน่ะ
ใคร
ไหน
งับโชยอยู่นั่นนะ
สีดอเหรอ
สวัสดีแล้ว
สีดออะไรอ่ะ
นี่นี่นี่
ไหน
ภูพานเหรอนี่เชือกนี้เชือกกลาง
สิงหา
สิงหา mini heart
ท่าประจำ นี่พ่อเขาอยู่นี่ เมื่อพ่อหันหลังปุ๊บสิงหาพอ mini heart ทุกครั้งนะคะ โน่นไปหาสีสีกันสีสีเอาอ้อยไปไหนน่ะเธอไปขโมยอ้อยของใครตรงนี้นั่นพี่หนุ่มก็มาเอาอ้อยตรงนี้เหมือนกันพี่หนุ่มเอาไปให้มารีเหรอ